เพื่อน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 อ่ะเดี๋ยวกูขอเบรกแป๊บนึงในจังหวะในสภาเราให้เกียรติสภานะเดี๋ยวกูพูดเองเห็นปะ
บ่ต้องพูดอย่างเงี้ยขอบคุณเขาไป
เดี๋ยวมันหนีนะไอ้เหี้ย
รับบทเรียนเอง
ขอบคุณเขาไปที่เอาเหรียญมาให้เขา
ขอบคุณที่ให้
เราไม่แค่ไม่ต้องพูดอะไรเหมือนที่พี่ตู้เคยบอกกูอะแค่
จะต้องไปชาถ้าเราทรงสภาอยู่
เกลียดทั้งชัง
กูอยากรู้ว่าอันนี้คือแบ็คลิส3 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วถ้าเราแต่งชุดอื่นเขาจะรู้ป่ะวะ
มึงก็ฟังกูจบนี่ก็ตี
จบแล้วเว้ยได้ไปเล่นเกม
จบ
200 200 200 200
นอนเล่นเอาวีละไอ้เหี้ย
เก่งแล้วแหละ
เรื่อง
อยากได้ปืน
ตัวครับตัวครับตัวครับ
มีของพี่ต๊อด
ได้
อยากได้ปืนกูไปฟาร์มหน่อยเหี้ยไม่ไหวครับ
ไม่กูฟอร์แก๊งกูจะไปงัดร้านต่อ
เดี๋ยวผมพูดกับน้องๆอะ แต่ว่าเอาจริงๆป่ะอันนี้เราพูดกันแบบว่า พูดกันแบบว่าตรงไปตรงมานะตรงไปตรงมา
ยันสูตรกูมันติดน้ำกินทะเลไงกู
ตัดเรื่อง
2 ชั่วโมงอะมือเนี่ยกูต้องไปเปลี่ยนชุดละ
ตัดเรื่องอะไรแย่ๆออกไปทั้งหมดอะ
เข้าใจเลย
ถามว่าเขาเล่นดีไหมก็เล่นดี มีสปิริตไหมก็มี เฮ้ยไอแลนด์มึงกูป่าดให้กูคุยกับคนดูอยู่ไอ้เหี้ยมือนี่จะแดกเหี้ยอะไรมือเนี้ยหายสัตว์
นี่ซีกินกะเพราหมู
เว้ย
ไอ้เหี้ยถึงเราไหนขับไอ้ไม่ใช่สภา
ถามว่าเขาเล่นดีไหมมีสปิริตไหมก็มีก็พูดจริงๆผมว่าเล่นดีก็เดี๋ยวรอดูว่าเล่นบ้านเขาจะเป็นไงเพราะเขาบอกแล้วว่าแก๊งเขาไม่ยุบอยู่แล้วใช่ไหมถ้าผมมีปัญหาผมก็มีแค่คนคนเดียวที่เหลือผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาจบก็คือจบนะครับ
น้อง
ครับพี่ชายเลิฟ พี่ชายผมเดี๋ยวผมพูดเองนะหน้าสภาดูมือนะ พี่ตอด
ป๊อปปี้อยู่ไหมป๊อปปี้
ฮัลโหลพี่มานี่ก่อนพี่มานี่ก่อนเดี๋ยวผมพูดเองนะหน้าสภา พี่ชายโอเคครับ
กิ้งก่าแกไปไหนวะ
ม้ามันยิงหน้าเลย
ครับเกียร์
โดนยิกโดนฟอร์มบอส
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเทียรอคนมาเยอะกว่านี้ไหมครับผมมีเรื่องที่จะคุยด้วย
ก็
มีแค่นี้ครับ
น่าจะพรุ่งนี้ครับเพราะเหลือกันแค่นี้ครับ4 คน
เหลือกัน4 คนหมายถึงว่าคนอื่นๆเขาไปพักกันแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหลือแค่4 คนครับ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวคุยเลยก็ได้ครับสภา
พรุ่งนี้ก็ได้เมื่อพรุ่งนี้ดีกว่าคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ครับงั้นเทียพรุ่งนี้จะเข้าไหมครับเดี๋ยวพวกผมจะคุยด้วยหน่อยนิดนึงไม่ใช่เรื่องแย่อะไรแค่อยากคุยด้วยเฉย
ได้ครับก็ช่วง peak time ติดต่อได้เลยครับ
ช่วง peak time ได้ครับงั้นเราคุยกันหน้าสภากันได้ครับก็ ผมพูดในนาม SMD แล้วกันครับก็ขอบคุณเทียมากๆครับที่เล่นด้วยกันอย่างมีสปิริตมากๆเลยไม่หนีไม่นอนไม่อะไรเลย สนุกมากครับที่เล่นกันก็
เทียก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ครับผมอะไรที่บัฟไปก็ขอโทษด้วยนะครับก็ใน story อะเนาะเทียก็น่าจะเคยเล่นมาอยู่แล้ว
อันนี้กัดผมพูดปะเนี่ยพี่
เฮ้ยทำอะไรวิปเปอร์นะมึงอย่าไป
เดี๋ยวขอคุยกับ MD ก่อนไปก่อนก็ได้
วิปเปอร์กันหมดวิปเปอร์กันหมด
ได้พี่เบง
ไม่พี่ต้องพูดในส่วนที่พี่ทำผิดเองไปก่อน
อ๋อโอเคพี่พูดเลยก็ได้ครับพี่
อันนี้ผมจะพูดในส่วนที่ผมทำผิดนะครับเรื่องการที่ผมใช้โปรแกรมสื่อสารด้านนอกที่คุยแล้วหลุดออกมาครับอย่างที่ เห็นแล้วเป็นอยู่ก็คือผมได้ทำการไปมอบแล้วก็อยากจะขอโทษ MD จริงๆครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมทำผิดไปต่อให้ MD ไม่แจ้งแล้วผมมีความผิดติดตัวไปอย่างเงี้ย ผมก็เหมือนคนที่ทุเรศอะครับไปเล่นตรงไหนก็คงจะมีแต่คนไม่โอเคกับสิ่งที่ผมทำครับผมก็เลยมองว่า ผม ไปมอบแล้วแล้วก็รับโทษแล้วครับ แล้วก็อยากให้ SMD เข้าใจครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับเรื่องนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่เราเล่นกันมามันก็สนุกอะทั้งคู่ถูกไหมครับมันโกรธมันเดือดกันอะไรก็จริงแต่คือจบแล้วก็ไม่อยากให้แบบมานั่งโกรธกันต่อจริง ๆ แล้วอะ
ครับไม่ผมก็ทำเพื่อความสบายใจเพื่อตัวผมเองด้วยเพราะว่าผมมองว่ามันก็ผิดจริงๆครับมันก็ต้องมาพูดต้องมาอะไรอยู่แล้ว
ได้ครับได้ครับ แต่ส่วนพวกผมไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรครับ ก็ไว้เล่นกันใหม่ได้ครับ อนาคต
ครับ
ได้ครับอะไรที่บัฟอะไรที่มันเกินไปหรือว่ารุนแรงไปก็ขอโทษด้วยครับ ที่จะไปคุย
ครับ
ที่แบบอยากให้มากันเยอะก็เพราะว่าจะพูดเรื่องนี้กันนี่แหละ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณเทียร์มากๆครับผม แล้วขอโทษเทียร์ด้วยครับ SMD ขอโทษเทียร์ด้วย
ครับขอโทษนะครับฝากขอโทษคนอื่นด้วยนะครับผมฝากขอโทษคนอื่นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับไม่มีใครติดใจอะไรบัสเนาะ
เฮ้ย
มันไม่ได้
สรุปมึงจะคุยกับเขาวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวคุย
ฝากขอโทษฝากขอโทษคนอื่นด้วยนะครับ
เทียร์ครับเทียร์
เคลียร์เรื่องเหรียญด้วยหมึกอยู่เคลียร์เรื่องเหรียญ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการแล้วเทียร์เล่นบ้านเล่นอะไรไหมครับเนี่ย
ต้องรอคุย
ได้เล่นปะบ้าน
รอคุยบัตรธรรมชาติ
เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้อีกทีก็ได้ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอ
ได้ครับได้ครับ
คุยกันทีเดียวเลยครับ
ได้ครับโอเคครับโอเคครับสู้ๆครับผมครับผมสนุกมากครับสนุกมาก
ครับผม
ใช่ไหมสเต็ปเดิม
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ข้ามเจอกันครับเดี๋ยวผมรีบเข้ามาครับ
เดี๋ยวพี่จอนนี่เอาชุดคุกบ้านผม
ขอถามหน่อยเหรียญที่แบบผมห่อแต่ว่าคนห่อ
ก็แหละที่ผมถามเขาเรื่องเล่นบ้านอ่ะผมมองว่าสไตล์การเล่นเขามันก็ไม่ได้แย่อะแต่ถ้าพูดจริงๆตอนเนี้ยเราแข็งเว้ยเราแข็งเราแข็งจริง ๆ กูกล้าพูดว่าเราแข็งจริง ๆ เพราะว่าสไตล์การเล่นของเขาอ่ะก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่
ไม่ต้องเอาหรอก
จริง
เฮ้ยอย่าไม่เอา
มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านด้วยซ้ำ
เอานะเอา
ไอ้ยกไอ้ยกไอ้ปอร์เช่
ๆแต่ก็โดยรวมอ่ะผมมองว่าคนดูก็สนุกเว้ย
ไอ้หมึกด้วย
ตามอารมณ์ในเกมมันก็เดือดกันอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออจบแล้วก็คือจบเว้ยผมก็โตแล้วไอ้เหี้ยนั่นแหละ ผมก็ขอบคุณนะครับคนดูที่นั่งดูกันแบบ โอ้โห ตาไม่มีแพนด้าทุกวันเลยก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคน อันนี้ยังไม่ได้จะลงนะ แค่พูดให้ฟังว่าเออโดยรวมมันก็สนุกคนดูก็เข้ามากัน3,000 4,000กัน ทุกวัน เออ บ้านก็คงไม่พ้นใครหรอกก็คงจะมีเทียฮิโรชิ SMD ไดมอนเฮดไลลักอะไรพวกเนี้ย เทียเขาได้อยู่แล้วบ้านอ่ะ เออ ขอบคุณมากนะครับสภาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อะไรที่ทำไม่ดีไป แต่ผมมองว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องคุยกับหน่วยงานแน่ๆเลยเพราะว่าผมมีปัญหากับทั้งหมอทั้งตำรวจเลย
เป็นไรอ่ะ
วันนี้
หน่วยงานต้อง
วันนี้มันน่าจะดึกแล้วครับน่าดึกแล้ว ไม่ผมอยากให้แบบคนกลางเป็นสภาเฉยเพราะว่าผมปะทะคารมกับเขาโดยตรงเลย
อ๋อ
อ๋อได้
เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
เอาเคลียร์ที่สภาไหมล่ะเดี๋ยวเรียกให้ก็ได้
ได้ครับ แต่ว่าจะเอาวันนี้ได้เหรอ แต่ถ้าเกิดวันนี้ได้ก็ดีครับ เดี๋ยวผม
พรุ่งนี้
ได้ครับ
แบบหัวเขามาคุยเอง
กลับมาดูสตอรี่แรกหลังไม่ได้ดูมา3 เดือนสนุกมากๆ
สัก
หมึก
3 ทุ่มหลังไอ้ดอกก็ได้ครับ หลังไอ้ดอก
โอเค
แต่พรุ่งนี้เขามีอีกคู่หนึ่งตีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
พรุ่งนี้ตี
ได้ครับถ้าเกิดเขาสะดวกก็เดี๋ยวรบกวนเวลาไม่นานครับเพราะว่ามันปะทะกันหลายรอบผมก็ มีช่วงที่ยังอารมณ์ไม่อยู่ด้วยก็มี
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณสภามากๆครับขอบคุณครับเสียงผมหมดละวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณมากครับพักผ่อนครับสภาครับ
ครับ ครับผม
คุยเฉยๆไม่ตีใครเลย
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ตอนไม่อยู่นู่นยืนคุยอยู่
ไหนอะ
มีใครมีข้าวไหม
แต่ว่า
ผมหิว
ไปแลน
เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าเพิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้หลัง airdrop 3 ทุ่มเราจะมีคุยกับหน่วยงานก่อนนะเพราะว่าเราก็ ปะทะเขาแรงหลายรอบเลย
เต็มบบอ่ะ
แต่ส่วนถ้าพวกมึงทุกคนอ่ะมันอยู่กันไม่ครบว่ะตรงเนี้ยกูเป็นตัวแทนพี่ต๊อดพูดแล้วกันก็เก่งกันมากทุกคนเลยจริงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชาย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมากๆเก่งกันจริง
ขอบคุณทุกคนที่ชมครับขอบคุณครับ
โอ้ย
อะไรอ่ะใครเดือน
เฮ้ยไปด้ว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 ย
สปอร์ตไปแรงเขาสปอร์ตไปแรงพี่หมึกพารถเลยครับพี่
ได้ได้ได้น้องชาย
เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
ใครเอาสปอร์ตไปแรงเขา
เย้เจอกูฟอร์บอสเย้ เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เป็นไรอ่ะ
ไปแลนขี่นิ่ม
เต็มแล้วเต็มแล้ว
มีรถคันนี้มีใครมีข้าวไหมพี่
บ่มีแล้ว100 200กล้องอ่ะจะหมดละ
ผมหิวจริง
โยกก็ไปแดกดิตีหน่อยอ่ะเปิดด้วยว่ะ
ผมอยากกินข้าวต้มยายน้อย
โอ้แดกข้าวต้มโรงพยาบาลดีกว่ามึงอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย
คนมันโต
โอ้ยเฮียเอ้ยเฮียแลนมึงใช้ตาขับปะเนี่ย
บอกบักสกายนู่นนี่เฮีย นี่ก็ย้อนสอน
อะไรนะพี่ยกอะไรนะ เวทีเหรอ
ละห้ามตายนะแม่บ่มีแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมฟัง พี่ยกอะไร พี่ยกอยู่ปะพี่ยก พี่ตะกี้พี่ยกเขาพูดว่า
เฮ้ยบอกเพื่อนว่าแนะนำวันนี้ให้ไปนอนนะมึงแบบตายขึ้นมาเพื่อนไม่อยู่หมอไม่ชุบเด้อ
หมอมาชุบนะ
เออ
AED บ่มีด้วย เขามีรอยเหรียญ
ผมไม่มีข้าวมีใครมีไหมผมจะตายจริง
ร้องดิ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 พูดว่าจะตายอีกรอบนึงเดี๋ยวกูให้ บอกว่าพี่เกมบอกว่าพี่เกมขอข้าวหน่อยครับพูดดิ
1 1 7 1
พูดไม่พูดไม่พูดกูไม่ให้พูดดิบอกพี่เกมผมขอข้าวหน่อยครับพี่พูดดิ
เป็นอะไรเนี่ย
พูด
ยอมตาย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 
มันก็ตายมันก็ตายมันก็ตายเดี๋ยวกูกิฟข้าวมึงตอนตาย
พี่เกมขอข้าวหน่อยครับ
อะไรนะจูจี้
เลข
1748ครับพี่ อ้าวถูกหลอก
ฮัลโหลพี่เราติดแบ็คลิสขั้นสูงสุดอยู่นะพี่
เออก็3 ชั่วโมงไงช่างมันเถอะเราไม่มีใครตายอยู่แล้ว
ช่วยด้วย
อยู่ไหม
ช่วยด้วย
ตายก็
ช่วยด้วย
พี่
อย่าพี่มึงอย่าพี่มึงไม่มีหมอ
โอเค
ไม่ใครจะเอารถอะมึงซื้อบัตรมาดิเร็ว
หมอไม่ชุบนะตอนนี้
ถ้ามึงตายมันก็แค่ดิส
ตอนนี้เราหนัก
ไม่ได้ขายเลยเฮ้ยใครจะเอาอีสปอร์ตซื้อบัตรมาหน่อยเฮ้ย
ผมเอา
ใครจะเอาไอ้เซเว่นมาหน่อยเออ